สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura และสำหรับในคลิปนี้นะคะ พี่แตงกวาเนี่ยก็เห็นมาจากช่องต่างชาติช่องหนึ่งค่ะ ซอมากิ หรือหัวหน้าห้องมากิของเราเนี่ยยังเป็นคนเดิม แต่เพิ่มเติมคือมีความลับใหม่ ก่อนอื่นคุยกับเธอก่อนนะคะ เพราะเธอเป็นคนเดียวในห้องที่ไม่สนิทกับเรา พอรู้จักแล้วเข้าไปที่ hair เพื่อเปลี่ยนทรงผมให้เธอเลยค่ะ จะใช้เป็นทรงไหนก็ได้มีผลเหมือนกันหมด อย่างเช่น ถ้าเป็นทรงเดิมของเธอ และความลับที่ซ่อนอยู่ก็คือ เธอถอดแว่น และนี่ก็คือโฉมหน้าของมากิ ตอนที่เธอไม่มีแว่น ถ้าเป็นทรงนี้เนี่ยมันก็จะดูมีอายุใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นเราลองเปลี่ยนทรงดีกว่า มาดูหน้าตาของเธอใกล้ๆค่ะ นี่คือความลับที่ซ่อนใต้กรอบแว่นและทรงผมของเธอ ไม่น่าเชื่อ หัวหน้าห้องมากิ ที่เรามักเอาไปแสดงเป็นคุณป้า เป็นคุณแม่ เธอเป็นคนสวยคนหนึ่งเลยล่ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนของน้องๆยังไม่รู้ นอกจากกดไลค์ให้พี่ก็กดแชร์ไปให้เขาเลยค่ะ ส่วน FC ใหม่ช่องเรามีการ์ตูนหลากหลายให้ดู อย่างเช่นที่ขึ้นตรงนี้ ถ้าชอบ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ